เจ้ายามาฮุกซ้ายโอ้โหเข่าเต็มๆครับเต็มเต็มหน้าครับนับที่สอง เฟเรล่าโอ้ยมาแล้วครับงัดศอกซ้าย เหวี่ยงทางด้านเฟเรล่าล้มลงไป
มาดุเลยนะครับธนัญชัย
เป็นพลวันเลยครับเตะวืดครับเจอเตะฟรีสิครับแบบนี้ครับลูกโทษครับเดิมครับเตะพับนอกมาเอามีหมัดสวนมาครับเฟเรล่า เข้ามาครับแทงเข่าขวาโอ้โหลูกนี้ กรรมการสับเลยครับนี่กุมสีข้างปล่อยไปปล่อยเลยครับจอร์จเฟเรล่า
โอ้โหนี่ครับเจอเสียบเข่าเยอะแล้วนะครับธนัญชัยแต่ว่าอยู่ว่าจะสามารถที่จะกดหล่นได้เลยไหมครับแม่ฮิรันม้วนแผ่นดินก็มา
อ่าแล้วครับต่อยหมัดขวาเข้าหน้าครับแทงเข่าขวาเต็มๆอีกแล้วโอ้โหเฟเรล่าโดนเข่านี่เหมือนจะแหยงนะครับหลุดหลุดหลุดเจ้ายามาฮุกซ้ายโอ้โหเข่าเต็มๆครับเต็มเต็มหน้าครับนับที่สองอีกแล้วครับ
โอ้โหแกก็ถุงไม่เลี้ยงเลยนะครับ โอ้จังหวะแทงเข่าโอ้โหกรรมการปรินครับกรรมการชนินนะครับโบกดีกว่าครับ โอ้ใช้เวลาประมาณสักเกือบศาสตร์วันนี้ อ่ะเดี๋ยวดูครับเข่าไหนครับที่ทำให้จอร์จเนี่ยถึงกับต้องล้มพับลงไปนี่ครับเสียบเข้าสี่ข้างนะครับชายโครง โอ้แทงแรงจริงๆครับแล้วดูช็อตเผด็จศึกนะครับจึกเข้าไปครับโอ้โหไปตามแรงเลย
นี่โอ้โหหลุดครับหลุดนี่ผวาแล้วครับรู้แล้วครับว่าจะโดนเลยครับจอร์จเฟเรล่านี่ แม้ว่าจะกาดมิดขนาดไหนแต่ว่าเข่าของธนัญชัยครับโอ้โหเสียบแม่นจริงๆครับ พยายามจะลุกขึ้นมาสู้นะครับแต่ว่าไม่ไหวเลยครับ กรรมการปรินก็เห็นว่าขึ้นมาแล้วก็ น่าจะโดนนี่แหละครับก็เลยจับแพ้ไปเลยเหมือนโยนเข่านะครับเต็มเต็มแรงเลยครับ สุดหวบคามุมกลางครับ ดูกันในมุมนึงครับ
อ่ะดู นี่ครับ super slow นะครับจังหวะ เสียบเข้าไปครับโอ้โหมันฉลับช่วงแขนขึ้นโดนหน้านะครับ โอ้ยากจะทานทนครับจอร์จเฟเรล่าจบลงจบแบบเป็นทางการตรงนี้นะ ได้ผู้ชนะแบบน็อกเอาท์ไปเลยครับชูมือไปที่มุมแดงครับธนัญชัยศิษย์สองพี่น้อง โอ้นี่เท่ากับว่าสี่ไฟต์ติดแล้วนะครับที่เขาชนะคู่ต่อสู้แบบไม่ครบยกครับแล้วดูพิกัดใหญ่ๆเนี่ยแหมร่างกายดูพองโตดูมีออร่าเลยนะครับทางด้านเจ้า